เรากำลังเปิดให้ขยายเวลาปิดสถานบันเทิงแต่เราเนี่ยไม่ได้ขยายเวลาให้ดื่มสุรามากขึ้นแต่เราสามารถอยู่ในร้านอาหารแล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นได้ด้วยนะ
ครับ ถ้ามันสั่งไม่ได้กูก็ไม่เคยเห็นคนนั่งอมน้ำแข็งเล่นด้วยนะ แล้วนี่ก็รวมไปถึง
เออ
น้องๆในสถานบริการด้วย
เออเออฮะ คุณปาล์มรู้ละเอียดดีจัง
ฮะ
นี่คุณเอกว่าเรื่องนี้ปาล์มดูละเอียดนะ เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคุณอนุทินเนี่ยพูดในงานพิธีกฐินช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับว่าเรากำลังเปิดให้ขยายเวลาปิดสถานบันเทิงสถานบริการแต่เราเนี่ยไม่ได้ขยายเวลาให้ดื่มสุรามากขึ้นแต่เราสามารถอยู่ในร้านอาหารแล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นได้ด้วยนะนะครับ
อืม ครับ
เพื่อให้เกิดการจ้างงานนะฮะเพิ่มขึ้นด้วย
เออ
รวมถึงสินค้าแล้วก็บริการที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็จะขายได้มากขึ้นด้วยอันนี้นี่ถือเป็น wording ที่น่าสนใจ
ใช่
รวมถึงสินค้าและบริการที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ ก็จะขายได้มากขึ้น
อะฮะ
อ่าคุณอนุทินหมายถึงอะไรครับเนี่ย
อา อันเนี้ย
อืม
อันนี้มันก็มีการตั้งคำถามกันเยอะพอสมควรนะ
มันต้องเป็นข้าวเกรียบแน่ๆ
เออ
แน่ๆทอดมากรอบๆจะบ้า <laughs> ไปทางเคิร์มเลย
ต้องเป็นแบบ เออจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ยังนึกไม่ออกนะคุณผู้ชม
ใช่
นะครับนะก็พยายามนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะมีสินค้าอะไรบ้างนะ
แกงป่าไหมนะ
เออเพราะแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้ละ
ถ้ามันสั่งไม่ได้กูก็ไม่เคยเห็นคนนั่งอมน้ำแข็งเล่นด้วยนะ มันจะเย็นปากซะเปล่าๆอ่ะมันไม่น่าทำอย่างนั้นหรอกใช่ไหมมันหมายถึงอะไรวะ
<laughs> ฮะ อ่ะคุณผู้ชมช่วยกันคิดหน่อยนะครับนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินเขาออกมาเคลียร์แล้วนะแก้ไขที่พูดไปวันก่อน
อ่า
นะครับเขาเรียกว่าอัปเดตคำพูดบอกว่าที่พูดไปวันก่อนเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดครับ
อืม ครับ
อืมนะครับซึ่งคุณอนุทินเองเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดไปหน่อยต้องขออภัย
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยพูดไปหลายเรื่องนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยอธิบดีกรมการปกครองจะเป็นผู้แถลงครับ
ครับ
ก่อนเริ่มมาตรการในวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
อืม
นะครับ
ตีสี่อะมึง เปิดได้ถึงตีสี่อะ
ใช่
แล้วนี่ก็รวมไปถึง
เออ
น้องๆในสถานบริการด้วย
เออเออ หรือว่าแบบกัปตัน
อ่า
คนเสิร์ฟ
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็แบบพนักงานดูแลความปลอดภัยดูแลความสะอาด
ถูกต้อง น้องๆ พี อาร์
อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะเหล่านี้ก็คือก็จะมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
อ่า มีช่วงเวลาในระยะการทำงานมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเอ่อข้างในก็ต้องเปลี่ยนตามกฎกติกานี้ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าดริงทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
มากยิ่งขึ้น อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะเปลี่ยนโซนเป็นเปลี่ยนใหม่จากที่แบบร้านบางร้านอาจจะเป็นแก้วละเท่านี้ตัดตรงนี้ตรงนี้มาแล้วจะอยู่ได้ถึงชั่วโมงนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเพราะมันต้องรันยาวไปถึงเอ่อตีสี่
อ๋อเออ ตีสี่โอ้โห
ถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนไม่ไหวก็จะกลายเป็นกะพอทำเป็นกะปั๊บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเพิ่มงาน
คุณการดาคุณปาล์มรู้ละเอียดดีจัง
ฮะ
นี่คุณเอกว่าเรื่องนี้ปาล์มดูละเอียดนะ
เฮ้ยคุณผู้ชม อันนี้นี่มันเป็นการแสดงออกซึ่งความห่วงใยต่อทุกสาขาอาชีพนะครับ
อ่าอ่าครับผมเปิดถึงตีสี่คุณปาล์มเข้าเนื้อเลยนะครับ
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> โอ้โห
ผมเที่ยงคืนก็ไปแล้ว
โอ้ครับผม